สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกับเป้อีกครั้งครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสาขาที่หนึ่งนะครับของเพชรยนต์เลยนะครับ วันนี้มุมดีๆ รถดีๆ เอามาตั้งขายนะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ รถสวยหายาก สีหายากด้วยนะครับ เป็นตัวแคปยกสูงเมกาแคปตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้เป็นกระบะเกียร์กระปุกยกสูงนะครับ ของค่าย Mitsubishi Triton Plus นะครับ ตัวนี้เป็นรถผลิตในโฉมอ่าเรียกว่าโฉมของปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีกล้องให้ครบ รถคันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยเดิมนะครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์เลย ใครหาอยู่รถบ้านๆสภาพใหม่ๆ ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ คันนี้เนื่องจากเป็นรถลูกค้าเอามาขายมา turn นะครับ ก็จะเป็นราคานี้นะครับ ไม่มี แวต นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป้จะไม่ให้ไม่คิด แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนทักมาหาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ จะสดจะผ่อนได้หมดเลยนะ คันนี้ก็บอกเลยว่ายังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของนะครับ รายละเอียดรอบรถนะครับ สีสันสวยเดิมเงางามนะ ออปชั่นครบๆแบบนี้ไม่ใหญ่พลาดกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีสภาพสวยนะครับ หก สปีด แรงม้าเยอะๆ ออปชั่นครบๆนะครับ เป็นแบรนด์เรียกว่าไม่ต้องเป็นแบรนด์แบบไม่ต้องอ่าโตโยต้า อีซูซุครับ นี่เจอมิตซูเข้าไปนะครับ ออปชั่นไม่กักนะครับ ออปชั่นให้มาแบบล้นๆ คุ้มกับราคาจริงๆนะครับ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ กับราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ซื้อแล้วคุ้มจ่ายแล้วจบได้สมรรถนะดี ออปชั่นครบครับ ยังไงก็ต้องมิตซูมา เดี๋ยวเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ มิตซูตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ ออปชั่นให้มาครบครับ เป็นตัวรุ่น จี แอล เอส นะครับ ปี สิบเจ็ด นะจุดสิบแปด ขายเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ผ่อนเนี่ยงวดละประมาณ หกพันห้าร้อย บาท เจ็ด ปี แปดสิบ งวดนะครับ หรือถ้ามีดาวก็ผ่อนถูกลงนะครับ เป็นกระบะที่บอกเลยช่วงด้านช่วงล่างดี ชุดแต่งครบนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ ตัวนี้นะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านหน้าใสๆนะครับ เป็นแบบโครเมียม มีไฟ daytime ให้ครบแบบนี้นะครับ และตัวโลโก้มิตซูอยู่ครบตรงกลางแบบโครเมียมเลยนะครับ ไฟตัดหมอกซ้ายขวานะครับ มีมาครบ ตัวลายลวดลายเนี่ยเรียกว่ากินขาดนะ ให้มาถือว่าสวยมากนะครับ ดูถึกบึกบึนนะครับ น่าใช้ ส่วนตัวคิ้วล้อซุ้มล้อนะครับ ก็เรียกว่าเดิมแท้โรงงานเลยนะ เรียกว่าแนบชิดสนิทกันกับตัวบอดี้รถนะครับ นี่เดิมๆนะ เพิ่มความหล่อความสวยนะครับ มาให้แล้วนะครับ คันนี้เงินสดได้ เงินผ่อนได้ และวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านทุกจังหวัด รถสไลด์ก็มีส่งนะครับ สีสันผิวพรรณไม่ต้องพูดถึงเลยใหม่กริบเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่ บางๆแบบนี้สีเดิมโรงงานแลกเกอร์เดิมยังอยู่ครบเลยนะครับ และตัวแม็กตัวยางนะผมบอกเลยนะ เป้เอายางดันลอปมาใส่ให้นะครับยางดันลอปนะครับส่วนแม็กเนี่ยตัวนี้นะครับแม็กเนี่ยจะเป็นอลลอยแท้นะครับสีเทาดำน็อตหกรูล้อหน้านะครับเป็นตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับระบบ บี เอ นะครับมีหมดเลยนะครับและก็ตัวดอกยางนะครับค่อนข้างใหม่ นะยางค่อนข้างใหม่นะครับดอกยางลึกๆสภาพสวยๆนะครับเนี่ยดอกใหม่กริบเลยรถคันนี้นะครับ เป็นรถของปียี่สิบสี่ รถปียี่สิบสี่นะครับดอกหนาๆคมๆนะครับลึกๆแบบนี้ใช้ได้ยาวๆนะครับซุ้มล้อโป่งล้อนะครับเดิมๆเช่นกันนะครับนี่เดิมๆเลยโช้คเดิมนะครับโช้คสปริงทุกอย่างของเดิมนะครับไม่มีเรียกว่าพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับสภาพเดิมสวยงามนะครับกระจกหน้าครับของเดิมนะครับ เอ จี ซี Auto Move นี่คือกระจกเดิมของเขาเลยนะครับไม่เปลี่ยนไม่แตกไม่ชนนะครับภาษีพรบ ตัวนี้นะครับหมดแล้วเรียบร้อยถ้าเป็นของอันเก่าแต่ว่าอันใหม่นะครับเป้ต่อให้แล้วในระบบนะครับต่อให้แล้วครบเลยนะครับ ดูจากสภาพรถแล้วบอกเลยว่าใหม่มากรถไม่มีชนนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะเป็นตัวโครเมียมไฟเลี้ยวตัวมีพร้อมนะครับและปรับขึ้นปรับลงแบบไฟฟ้านะครับปรับมุมองศาเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับดีมากๆนะ กันศาสตร์มีครบนะครับหน้าหน้าซ้ายเนี่ยมีครบหมดเลยนะครับทั้งหมดสี่อันและมีระบบ Immobilizer ก็คือสัญญาณการขโมยก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ฟิล์มนะครับ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดมาครบเช่นกันเลยนะครับค่อนข้างจะสวยมากรถเนี่ยบอกเลยสภาพคือสวยเลยนะครับเห็นรถตัวจริงแล้วจะถูกใจนะครับในคลิปก็บอกเลยว่าสวยแล้วตัวจริงสวยกว่านะครับคันนี้เป้ตรวจให้รีวิวให้เช็คให้ละเอียดเลยนะครับเดิมๆสวยๆนะครับ หูจับประตูโครเมียมมีนะครับตัว keyless lock ให้ครบนะครับ สภาพเดิมสวยรถคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวนะครับตัว จี แอล เอส นะนี่ครับปีสิบเจ็ดไมล์แค่แสนห้าพันโลเท่านั้นนะครับเลขเครื่องเลขเฟรมตรงทุกอย่างนะครับ ตรงทุกอย่างนะครับและรุ่นนี้นะครับมันจะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับซ้ายและขวาตัวพวงมาลัยมีให้ครบส่วนจอทัชสกรีนกล้องหลังมีให้ครบเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับ ส่วนสีสันผิวพรรณโครงสร้างนะครับนี่ได้เดิมโรงงานเลยนะครับหัวน็อตคมๆนะครับแบบนี้แสดงว่าของเดิมนะครับแลกเกอร์ชัดเลยนะและโครงสร้างนะครับคือแกะให้ดูเลยว่ารถมันเดิมจริงๆนะครับ เม็ดอาร์สปอตนี่ครับเดิมแท้โรงงาน อ่าก็ช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้หาเอาไว้ใช้งานนะครับผ่อนเบาๆถูกๆนะคันนี้ตอบโจทย์นะครับจะดาวห้าหมื่นหกหมื่นก็ได้นะครับจะฟรีดาวก็ได้นะเงินเดือนรายได้นะขอประมาณนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่โครงสร้างเดิมๆสภาพสวยเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับแบบนี้เม็ดอาร์คเดิมแท้เลยเม็ดอาร์คเรียงสวยธรรมชาติอ่ะรถเดิม รถเดิมสภาพสวยนะครับ เสา A เสา B นะครับไปเช็คให้หมดเลยนะครับเดิมๆนะ หัวน็อตต่างๆเดิมๆนี่เดิมนะครับ ฟิล์มเดิมทุกอย่างนะครับตัวซีทุกอย่างเดิมหมดเลยนะซีประตูก็เดิมนะขอบเดิมๆนะครับมีกันเลยใส่มาให้ครบ แล้วดูครับพวกคอนโซลนะเป็นสีเบจตัดกับสีดำ นะครับสีเบจตัดกับสีดำลำโพงมีให้ครบสี่ดอก ส่วนเบาะนะครับด้านหลังเป็นเบาะหนังเนาะได้เป็นเบาะหนังหมดเลยถือว่าเป็นงานที่ได้มาจากงานดีพรีเมียมมากนะครับและตรงนี้จะมีเรื่องของพวกกุญแจแม่แรงวางอยู่ด้านในนะครับใส่มาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะถ้าเงินเดือนหมื่นห้าหมื่นหกอายุงานเกินหนึ่งปีนะครับออกรถคนเดียวได้จบฟรีดาวน์ได้เลยครับไม่ต้องค้ำนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากจบง่ายอนุมัติไวนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ บันไดข้างมาละเอียดจะเป็นสแตนเลสเนาะอลูมิเนียมแบบนี้มันเรียกว่าโคตรทนอยู่แล้วน้ำหนักได้ประมาณสองร้อยกิโลนะครับด้านท้ายไฟท้ายสวยๆนะครับแจ่มๆเลยนะครับหลอดไส้ไฮโดรเจนซ้ายขวาและก็มีคำว่า m y w e t Clean Diesel นะครับหูจับเป็นโครเมียมไฟเลี้ยวสวยๆเดิมๆของแท้และมีกล้องแท้กล้องเดิมนะครับนี่กล้องแท้กล้องเดิมของเขาเลยเลนส์ชัดแจ๋วแบบนี้นะครับหูจับนะครับเปิดท้ายดูได้นะ แม็กไลเนอร์สวยๆเดิมๆนะครับมีแสงแดดแยงตานิดนึงนะเพราะถ่ายตอนเย็น นะครับ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะครับแม็กไลเนอร์เดิมๆแบบนี้นะครับตะเข็บท้ายซ้ายขวาก็เดิมเช่นกันนะครับ ตะเข็บท้ายซ้ายขวาก็เดิมเช่นกันนะครับไม่ดูไม่นางสปอตเดิมแท้โรงงานนะครับฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนนะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะนี่ครับเดิมๆนะครับ เป้คัดมาให้จัดมาให้สรถสวยรถเดิมเท่านั้นนะครับยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนาะเอาง่ายครับหารถใช้ตอบโจทย์ตัวสูงเข้าไร่เข้าสวนสบายแรงม้าเยอะออปชั่นครบนะครับกล้องก็มีให้เรื่องถอยสบายใจหายห่วงจะหญิงจะชายขับได้หมดนะครับคันนี้มิตซูไทรทันตอบโจทย์นะครับ เป็นรถที่บอกเลยประหยัดน้ำมันนะครับแรงม้าเยอะสภาพสวยและดูนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้สันคมชัดเจนกันชนท้ายจะเป็นสีบอลตัดด้วยตัวกันลื่นที่เป็นสีดำนะส่วนช่วงล่างครับ โช้คซับแหนบต่างๆอยู่ครบบนเป็นช่วงล่างที่ได้แหนบอยู่บนเพลานะครับจะนิ่มนวลยึดเกาะถนนดีนะครับช่วงล่างนี้จะเหมือนพวกตัว กระบะตัวสูงที่เป็นสี่ประตูอะเหมือนกันเลยนะครับ เดิมๆลูกหมากเดิมนะครับยางอะไหล่ครบใหม่กิฟเนี่ยครับ ใหม่กิฟเลยนะครับใหม่นะสภาพค่อนข้างสวยมากนะครับคันนี้ได้เกรด เอ ห้า ดาวมีใบตรวจใบเซอร์รถให้พร้อมนะครับตรวจแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับได้เกรด เอ ห้า ดาวเลยนะครับ ส่วนเฟรมนะครับ เฟรมชัดซีชัดๆคมๆนะครับสีดำๆด้านๆอันนี้เคยพ่นกันสนิมมาแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเลขเฟรมอยู่ตรงนี้ครับนี่เฟรมเดิมนะครับเลขเฟรมเดิมนะครับเฟรมชัดซีตรงกันในเล่มนะครับตรงกับเพจซื้อได้นะครับและจุดสังเกตอย่างหนึ่งที่ไปจะบอกนะว่าสภาพรถมันสวยมากนะครับ ดูเลยครับมันจะมีเม็ดอาร์คสปอตเห็นไหมครับตรงตะเข็บรอยต่อเห็นไหมด้านท้ายนะครับนี่ไล่ดูเลยจะชัดแบบนี้นี่แหละครับที่บ่งบอกว่านี่คือรถเดิมแท้ไม่มีชนไม่มีเบียดนะครับเพราะถ้ามีชนมีเบียดเม็ดอาร์คมันจะหายมันจะจาง นะครับ และบอกเลยเอามือลูบดูนะครับนี่ใหม่กริบเดิมๆนะครับ สภาพคือยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ตอมและสภาพรถสวยแบบนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน คิดดูนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับใครหาอยู่นะสายมิตซูไม่ควรพลาดนะครับประตูเปิดได้ปกตินะครับสติกเกอร์ทุกตาปั๊มทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยเนี่ยเดิมเดิม นะครับ เสาบีเดิมๆนะเห็นไหมครับหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนี่เดิมหมดเลย สภาพสวยงามนะครับเดิมนะสภาพเดิมนะครับครบจบนะครับที่คันนี้เบรกมือ manual เกียร์กระปุกนะครับป้ายของเหลวเปลี่ยนมาแล้วครบๆนะครับประวัติศูนย์เลยนะออปชั่นที่ได้มาถือว่าครบมากนะครับ ไม่ใช่แค่แบบกุญแจไขได้เป็นแบบ push start แล้ว keyless ด้วยนะครับกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับและยังมีไฟตัดหมอกเนี่ยปรับได้ถึงสี่ระดับนะครับปรับสูงต่ำสี่ระดับเลยนะครับมีล็อกเทคการขโมยให้หนึ่งตัวนะครับประมาณเท่าไหร่เออประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าตัวเดียว สองพันห้าร้อย ถ้าเป็นล็อกสองชั้นจะประมาณ สี่พัน นะครับ แป้นเบรกแป้นคลัตช์ดูเลยครับว่ารถเนี่ยไม่มีเรียกว่าขี้โคลงขี้โคลนนะครับสังเกตรถน้ำท่วมเนาะดูได้เลยนะครับแบบนี้คือเดิมแน่นอนนะ แล้วก็ฝาหน้าเครื่องจะเปิดตรงนี้นะครับนี่สอดมือไปแล้วดึงออกนะครับอ่าซอกประตูเสา เอ เดิมนะครับ เม็ดอาร์สปอตเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะ สภาพเดิมสวย นะครับ สภาพเดิมสวยงาม นะครับ ใครหาอยู่นะรถสวยตอบโจทย์ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ เดี๋ยวเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์สตาร์ทให้ดูนะครับ กดสตาร์ทเลยนะครับ หน้าจอสวยๆแบบดิจิตอลนะครับไมล์เท่าไหร่มาดูกันนะครับ รอบเครื่องปกติหน้าจอดิจิตอลนะครับ อ่ะขอดูหน่อยครับ ไมล์รวมเท่าไหร่ไมล์แสนห้าพันโลนะครับไมล์หนึ่งแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรเท่านั้นนะครับไมล์เดิมๆรอบเดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับและยังมีในเรื่องของแอร์ที่เป็นแบบออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้ได้นะครับปรับอุณหภูมิดิจิตอลได้แบบนี้นะครับ ถือว่าสวยครบเครื่องเลยนะครับความใหม่ผมบอกเลยว่ากินขาดเลยรถเกรด A นะครับเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะมีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับสลับออโต้ให้ บอกแนวพร้อมนะครับอันนี้แสงอาจจะแบบมันมีแดดแดดแยงตาหน่อยก็ทำให้แบบอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ มีกล้องให้ครบนะไม่หลอกตาด้วยนะครับกล้องมีครบฟังก์ชันให้มาถือว่าครบเครื่องเลยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเป็นหนังอย่างดีนะครับจับกระชับมือเป็นบุนุ่มนะ ถือว่าได้รถสวยมากนะครับคันนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับห้องเครื่องอะไรเป็นยังไงจะมาดูกันนะผมบอกเลยว่ารถใหม่กริบเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกัน ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเป้จะสตาร์ทให้ดูแบบนี้นะครับ ทุกคันนะ เพื่อ test เครื่องนะครับ ว่ารถเนี่ยปกติหรือเปล่านะครับ เพราะว่าของเป้จะเช็คละเอียดยิบทุกจุดเลยนะครับเนี่ยเดิมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาหน้าเครื่องให้ดูให้ดูโครงสร้างว่ารถเดิมไหมครับ ฝาหน้าเครื่องเปิดมาสภาพสวยสะอาดสะอ้านนะครับ เรียกว่าเครื่องสวยเลย เป็นตัวเครื่องของ common rail นะครับ ดี ไอ ดี สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงกว่าทุกค่าย แรงกว่านิสสัน แรงกว่าอีซูซุและก็แรงกว่าโตโยต้านะครับ น่าใช้ น่าขี่นะครับ เครื่องนิ่ง ๆ สภาพสวยนะครับ นี่ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เช็คดูได้ ใครหาอยู่นะครับ แบตเตอรี่ครบครบคันนงคันหน้าเฟรมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ สังเกตนะ ตาปั๊มอยู่ครบไม่จางไม่หายนะครับ เจาะลึกสเปคทุกรายละเอียดแบบนี้เลยนะครับ นี่เฟรมเดิมทุกอย่างเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับ แก้มเดิมๆน็อตไม่ขยับสภาพสวยนะครับนี่เดิมๆทั้งหมดนะนะครับ ซอกของฝาตรงนี้ก็ต้องเดิมเห็นไหมครับ รถเดิมนะครับ ฝาเดิมฝาแท้นะครับคานหน้าเดิมเทอร์โบครบ เทอร์โบก็เดิมเดิมโรงงานนะครับ เป็นเทอร์โบของเดิมโรงงานเลยนะครับ เครื่องไม่แกะไม่ไขนะครับนี่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเดิมๆนะครับรถสภาพดีและสวยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกยังใสยังกริบนะครับกรองอากาศเดี๋ยวดูให้เปลี่ยนให้นะครับรถของเป้จะเก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดให้หมดเลยร้านสปาคาสีเปลี่ยนของเหลวให้ครบนะครับ และถ้าใครสนใจคันนี้นะครับแคปเกียร์กระปุก Mitsubishi Triton หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้ารถมือเดียวปะวศูนย์นะครับคันนี้ผ่อนถูกๆ หกพันห้าร้อย หรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ ไม่มี แวต ไม่เสีย แวต นะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สวยคุ้มครบจบที่คันนี้นะครับ โทรหาเป้เลยนะครับ ได้โปรแคมเปญดีๆด้วยนะครับ ดอกเบี้ยถูกของแถมเพียบนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ฟรีหนึ่งปีครับ โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ อย่าลืมทักมาโทรมา แอดไลน์มานะครับ